สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้นะคะพี่หญิงอยู่กับสุดยอดรถยนต์พรีเมียมระดับหรูค่ะ จากค่ายยักษ์ใหญ่โตโยต้าค่ะ Toyota Vellfire ปี สองพันสิบห้า ค่ะ คันนี้มาพร้อมกับความพรีเมียมหรูหรา และความสะดวกสบายเต็มคันเลยนะคะ พร้อมด้วยราคาที่สุดพิเศษค่ะ และจุดเด่นที่สำคัญนะคะของรถคันนี้ที่พี่หญิงอยากจะนำเสนอ ก็คือเรื่องของความใช้งานที่น้อยมากๆจากผู้ใช้งานเดิมค่ะ วันนี้เรามาเปิดราคากันไปเลยนะคะกับ Toyota Vellfire สุดยอดรถยนต์พรีเมียมระดับหรูจากค่ายยักษ์ใหญ่ Toyota คันนี้ด้วยราคาเพียงแค่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ตามมา confirm พร้อมๆกับพี่หญิงทีละจุดค่ะว่า Toyota Vellfire ปี สองพันสิบห้า คันนี้จะคุ้มค่าและน่าใช้แค่ไหนค่ะ เดี๋ยวเรามา confirm สภาพนะคะกับ Toyota Vellfire ปี สองพันสิบห้า เครื่องยนต์ สองจุดห้า คันนี้ค่ะ ว่าจะมีความพร้อมสมบูรณ์และน่านำไปใช้งานต่อแค่ไหนค่ะ พี่หญิงขออนุญาตย้ำนะคะในเรื่องของราคากันอีกนิดนึงนะคะ คันนี้ประหยัดจากราคารถใหม่ป้ายแดงไปเกือบ หนึ่ง ล้านเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะพี่หญิงเปิดราคาให้คุณอยู่ที่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น ค่ะ กับความพิเศษของไมล์ที่น้อยมากๆนะคะ เพียงแค่ประมาณ ห้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นค่ะ กับเรื่องของการออกแบบนะคะของรถยนต์นะคะที่เป็นในสไตล์รถแวนอเนกประสงค์นะคะที่มีความใหญ่และหรูหราขนาดนี้นะคะทำให้คันนี้นะคะเต็มไปด้วยความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่มาพร้อมๆกับความคุ้มค่าของเขานะคะ รถใช้น้อยนะคะและที่สำคัญนะคะในเรื่องของความเสื่อมโทรมนะคะ ภายนอกที่พี่หญิงเห็นอยู่ตอนนี้แทบจะไม่มีเลยทีเดียวค่ะ พี่หญิง confirm ค่ะว่าคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับความพร้อมนะคะในส่วนของตัวรถนะคะ และการออกแบบภายนอกนั้นดูหรูหราพี่หญิงไม่ต้องพูดเยอะอยู่แล้วนะคะ เรามาดูการออกแบบด้านหน้านะคะของ Toyota Vellfire คันนี้นะคะว่ามีความหรูหราและล้ำสมัยพรีเมียมน่าใช้แค่ไหนค่ะ การออกแบบด้านหน้าจะมีความโดดเด่นนะคะในสไตล์ของ Toyota Vellfire นะคะด้วย ชั้นโครเมียมนะคะที่มีขนาดใหญ่และเล็กสลับกันไปนะคะทำให้เพิ่มมิติมุมมองนะคะและก็เน้นให้รถคันนี้ดูมีความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะมาพร้อมกับไฟหน้านะคะที่เป็นเลนส์โปรเจคเตอร์คู่หน้าสร้างความชัดเจนนะคะและการมองเห็นในระยะไกลให้กับรถแวนอเนกประสงค์ขนาดใหญ่คันนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะรวมทั้งในส่วนของไฟ Daytime Running Light ที่เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะซึ่งแน่นอนนะคะทำให้รถคันนี้มีความปลอดภัยในขณะที่คุณขับขี่เวลากลางวันกันด้วยนะคะรวมไปถึงค่ะไฟตัดหมอกด้านหน้านะคะที่มาพร้อมกับชุดโครเมียมครอบไฟตัดหมอกนะคะและนอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์เสริมความปลอดภัยค่ะสำหรับรถคันนี้ก็คือมีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะที่ช่วยคุณมีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะถัดมานะคะในเรื่องของแม็กและยางนะคะที่พี่หญิงเห็นอยู่ตอนนี้นะคะในส่วนของล้อแม็กนะคะก็จะมีความโดดเด่นหรูหราในสไตล์ของ Vellfire นะคะออกแบบด้วยล้อแม็กปัดเงานะคะออกสปอร์ตหรูเลยทีเดียวนะคะสภาพอย่างตอนนี้ยังสามารถใช้ได้อยู่นะคะเนื่องจากว่าเป็นรถที่ใช้งานมาเพียงแค่ ห้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะเป็นที่ครอบกระจกมองข้างนะคะที่มาพร้อมกับไฟเลี้ยวรวมถึงมือจับเปิดประตูที่เป็นโครเมียมค่ะและมีสัญญาณเซ็นเซอร์ที่ทำงานควบคู่กับกุญแจ smart key แน่นอนสิ่งเหล่านี้มาเต็มอยู่แล้วนะคะกับ Toyota Vellfire คันนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะมาพร้อมกับไฟท้ายนะคะที่มีความโดดเด่นในสไตล์ของ Vellfire อีกเช่นเคยนะคะซึ่ง Toyota Vellfire คันนี้ได้ออกแบบไฟท้ายนะคะของเขาเป็นแบบไฟ แอล อี ดี นะคะซึ่งดูหรูหรามากๆเลยทีเดียวค่ะ และนอกจากนี้ค่ะคันนี้ยังมี back sensor ถึง สี่ จุดนะคะที่ช่วยให้คุณปลอดภัยนะคะเวลาที่คุณถอยหลังนั่นเองค่ะรวมทั้งสปอยเลอร์ด้านหลังพร้อมไฟเบรกดวงที่สามค่ะก็ทำให้รถคันนี้ดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นและในขณะเดียวกันนะคะก็ยังช่วยในเรื่องของการออกแบบนะคะให้ถูกต้องตามหลักอากาศพลศาสตร์ด้วยค่ะ สำหรับ Toyota Vellfire ปี สองพันสิบห้า เครื่องยนต์ สองจุดห้า คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ Double Overhead Camshaft วี วี ที ไอ นะคะซึ่งเป็นสุดยอดพลังงานนะคะที่ให้แรงม้ามากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะคะและสามารถเติมพลังงานทางเลือกได้ต่ำสุดนะคะถึง อี ยี่สิบ เลยทีเดียวนะคะถือว่าคุ้มมากๆนะคะและนอกจากนี้ค่ะนอกจากกำลังของเครื่องยนต์ที่มากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าแล้วก็ยังมีในเรื่องของความพร้อมในสภาพห้องเครื่องยนต์นะคะที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะคะเป็นสภาพหน้าห้องเครื่องยนต์ที่มีความใหม่มากๆนะคะเนื่องจากว่าสภาพของเขานั้นนะคะใหม่นะคะนางฟ้าทั้งภายในและภายนอกเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นภายนอกของคันรถที่พี่หญิงพา confirm ไปแล้วและ ในห้องเครื่องยนต์ตอนนี้ก็ยังมีความพร้อมที่คุณควรที่จะนำไปใช้งานต่อนะคะ เนื่องจากว่าใช้น้อยด้วยนะคะ และพี่หญิงเคลียร์สภาพรอคุณด้วยนะคะ ดังนั้นคุณออกไปก็ใช้ได้เลยค่ะ เรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ย้ำกันอีกนิดนึงค่ะ ไม่ต้องกังวลใจนะคะ พี่หญิง confirm ในทุกๆจุดปลอดอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถัดมาภายในห้องโดยสารกันบ้างนะคะสำหรับ Toyota Vellfire นะคะ คันนี้ที่พี่หญิงนั่งอยู่ตอนนี้ค่ะ เป็นรถที่เหมาะสมอย่างยิ่งนะคะ กับการที่คุณจะขับเอง หรือจะมีคนขับให้ก็ได้ เนื่องจากว่านะคะคุณขับเองคุณก็สามารถที่จะควบคุมตัวรถได้ หรือควบคุมรถได้อย่างสะดวกและคล่องแคล่ว เนื่องจากว่าคันนี้ออกแบบให้เหมาะสมทั้งเป็นผู้ขับและเป็นผู้นั่งนะคะ และจุดเด่นอีกหนึ่งจุดนะคะของ Toyota Vellfire คันนี้นะคะ เบาะนั่งในทุกๆจุดนั้นนอกจากจะมีความใหม่เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ความสะดวกสบายยังมีเกิดขึ้นด้วย ด้วยภายในห้องโดยสารที่สามารถเดิน walk through นะคะ หรือว่าเดินเชื่อมถึงกันได้สำหรับบ้านไหนนะคะที่เป็นครอบครัวใหญ่ค่ะ ก็สามารถที่จะให้ลูกเดินทะลุถึงกันจากตำแหน่งเบาะด้านหน้าไปยาวจนถึงด้านหลังหรือเบาะแถวสามกันเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่คุณควรที่จะจับต้องนะคะใน Toyota Vellfire คันนี้ค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับอุปกรณ์ความสะดวกสบายเต็มคันรถเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Sunroof นะคะที่มีถึง สอง ตอน สามารถเปิดรับอากาศและเปิดรับแสงจากภายนอกได้ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ซึ่งเหมาะสมอย่างยิ่งนะคะกับการเดินทางไกลนะคะ หรือว่าใช้งานในเวลาที่อากาศดีๆแบบนี้นะคะ พี่หญิงขออนุญาต confirm ในส่วนของไมล์เขาอีกรอบหนึ่งค่ะว่าคันนี้มีความคุ้มค่ามากๆ เนื่องจากว่าผู้ใช้งานเดิมใช้งานมาน้อยนะคะ อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะคะสำหรับในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังค่ะ ที่สามารถควบคุมในส่วนของ Entertainment ต่างๆได้ รวมถึงสามารถควบคุมฟังก์ชันอุปกรณ์เสริมความปลอดภัยที่มีภายในรถคันนี้ได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะคะ รวมทั้งหน้าจอกลางที่สามารถใช้งาน Entertainment ต่างๆได้อย่างง่ายดายนะคะ และนอกจากนี้ยังมีจอ ดี วี ดี ด้านหลังนะคะ ที่เป็นจอใหญ่ที่จะสร้างความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารภายในรถคันนี้ทุกท่านเลยทีเดียวค่ะ ถ้าหากอยากจะให้พี่หญิง confirm สภาพรถยนต์ Toyota Vellfire คันนี้ตรงจุดไหนเพิ่มเติมแล้วแล้วก็แจ้งเข้ามาได้นะคะ ตาม Line ไอ ดี ที่พี่หญิงบอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปค่ะ มีแอดนำหน้าและ ยู บี พี ศูนย์ห้าสอง นะคะ รวมทั้งสามารถโทรมาพูดคุยกับพี่หญิงได้ตลอดเลย หรือว่าจะทัก inbox Facebook เข้ามาสอบถามข้อมูลก็ได้ วันนี้พี่หญิงรอ confirm สภาพพร้อมทั้งให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการจัดไฟแนนซ์และการทำสินเชื่อต่างๆด้วย ถ้าหากอยากจะชมรถยนต์รุ่นไหนเป็นพิเศษสามารถที่จะแจ้งพี่หญิงนะคะ พี่หญิงจะตามหามารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะ วันนี้หมดหน้าที่ของพี่หญิงแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ และพบกันใหม่ในวอล์กหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ